คือล่าสุดอ่ะหนูไปส่งมอบงานที่ที่หนึ่งมาพี่ให้ดูจากแปลนพี่สงสัยไหมว่าทำไมห้องประชุมเนี่ยถึงต้องอยู่แบบว่าในห้อง
อืม ตรงนี้เหรอเออก็สงสัยนะ
ทำงาน ใช่ คือเนี่ยมันเป็นห้องผู้บริหาร
อ๋อ
คือเขาอะอยากได้ความเป็นส่วนตัวในการประชุมแบบว่าประชุมทีมประชุมหัวหน้าแบบใหญ่ๆแบบเนี้ยแต่ว่าไม่อยากออกไปประชุมข้างนอก
อืม อืม อ๋อ
เขาก็เลยแบบจัดสำหรับการประชุมงานในห้องเลย
แล้วทำไมโต๊ะมันเป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะโต๊ะ L แบบนี้ล่ะ
อันเนี้ยคือเขาทำเป็นโต๊ะ L shape ก็คือแบบ customize นั่นแหละพี่สามารถแบบจัดลิ้นชักต่างๆภายในโต๊ะได้
อืม อืม
คือเขาอยากได้ความหรูหรา
อ๋อ แล้วด้านหลังล่ะคืออะไรอ่ะ
ด้านหลังเนี่ยคือเขาชอบมากทำให้รู้สึกถึงห้องเนี้ยที่มีความ luxury อ่ะก็แบบว่าสามารถเก็บของต่างๆได้แบบสวยงาม
คือก็คือทำให้ห้องอ่ะดูเป็นระเบียบมากขึ้น
ใช
คือก็คือ่ภายในห้องเนี้ยมีทั้งโต๊ะผู้บริหารที่เก็บของโต๊ะประชุมอีก
ใช่
ห้องนี้ดีมากเลยอ่ะแบบครบจบในห้องเดียวสำหรับห้องผู้บริหารเลยอ่ะ
ใช่